คาเฟ่หมาเชียงใหม่ประกาศปิดร้านถาวร หาเจ้าของใหม่ให้น้องทั้ง 28 ตัว กลายเป็นเรื่องราวที่คนรักน้องหมาต่างช่วยกันส่งกำลังใจ กรณีวันที่ 2 สิงหาคม 2564 ทาง Facebook Smile Dog Cafe คาเฟ่หมาเชียงใหม่ ประกาศปิดกิจการลงเนื่องจากผลกระทบทางโควิด -19 ยอมรับว่านี่คือสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้น ที่ผ่านมาทางร้านทำดีที่สุดแล้ว แต่ด้วยร้านได้รับผลกระทบมานานนับปี จนไม่สามารถไปต่อไหว การเลี้ยงน้องหมานั้นมีค่าใช้จ่ายสูงมาก จึงต้องตัดสินใจเช่นนี้ โดยร้านจะเปิดให้ได้ลาน้องหมาจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนี้ จากนี้ทางร้านจำเป็นต้องหาบ้านใหม่ให้น้องๆ 28 ตัว ขอคนที่รักและสนใจน้องจริงๆ โดยให้ติดต่อทางร้านด้วยตัวเองเท่านั้น และมีเงื่อนไขในการอุปการะดังนี้ 1. ต้องมีใจที่รักน้องหมาเป็นอย่างมาก เลี้ยงน้องได้ตลอดชีวิต 2. มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง บ้านมีรั้วรอบขอบชิด มีพื้นที่ให้น้องได้วิ่งเล่นอย่างไม่ลำบาก 3. ไม่ให้กับฟาร์ม และไปทำพันธุ์ต่อเด็ดขาด 4. มีเงิน support น้องในเรื่องการเลี้ยงดูหลักๆ เช่น อาหาร วัคซีน แผ่นฉี่ ยามน้องเจ็บป่วย และอื่นๆ ในวงเล็บ ข้อนี้สำคัญมาก หากใครไม่พร้อมอย่าเอาน้องไปเป็นภาระให้ลำบากเลย ข้อที่ 5 ต้องส่งความเคลื่อนไหว ความเป็นอยู่ให้กับทางเราทุกเดือนจนครบ 6 เดือน ทุกคนต้องวางเงินมัดจำค่าตัวน้องตามที่ร้านกำหนดไว้แต่ละตัว หากทำตามกติกาได้ครบ 6 เดือน เราจะคืนเงินให้ท่านทั้งหมดทันที โดยร้านระบุอีกว่าน้องหมาของทางร้านได้รับการฝึกฝนมาแล้วเป็นอย่างดี อึฉี่เป็นที่ฟังคำสั่งเบื้องต้นได้ เป็นมิตรไม่ดุร้าย และขี้อ้อนเป็นอย่างมาก สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเป็นอย่างมากที่คอย support และคอยแวะเวียนมาหาเสมอมา ในวันนี้เราไปต่อไม่ไหวจริงๆ เป็นทางเดียวที่ทุกชีวิตจะอยู่รอดและมีชีวิตที่ดีขึ้น เราเสียใจที่สุดในชีวิตกับการสิ้นสุดในครั้งนี้ และที่ผ่านมาเราทำดีที่สุดแล้วจริงๆ ลาก่อน ทั้งนี้ได้มีการโพสต์ร่างสัญญาเบื้องต้น ในการส่งมอบน้องหมาให้กับเจ้าของใหม่ โดยขอหลักฐานยืนยันตัวตน ทั้งบัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน และรูปถ่ายของบ้านหลายๆมุมมอง เพื่อประกอบการพิจารณา นอกจากนี้ยังมีการเผยเงินมัดจำน้องหมาแต่ละตัว เริ่มต้นที่พันธุ์ชิวาว่าขนยาว เงินมัดจำ 1,500 บาท และสูงสุดคือพันธุ์ไซบีเรียนฮัสกี้คิดเป็นเงินมัดจำ 5,000 บาท โดยร้านให้จองคิวก่อนล่วงหน้า และมาลงทะเบียนเองที่ร้านเท่านั้น อยากให้ลูกค้ามาสัมผัสและทำความคุ้นชินกับน้องๆ ให้รู้ว่าตัวไหนเหมาะสมในการเลี้ยงที่สุด โดยร้านจะใช้เวลาพิจารณาและประกาศผลพร้อมกันในวันที่ 15 สิงหาคมนี้
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ